เรากำลังเดินลงไปกินข้าวกันนะครับทุกคน แต่ตอนนี้ผมหลง โย หิวปะ วันนี้เป็นวันที่เราจะไปเรียนแล้วนะครับ Investment Banker ก็วันนี้เขาคงทำ introduction เฉยๆว่าจะเรียนเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวผมก็ไปเจอเพื่อนๆกันข้างล่าง
If they don't call me on a whim,
หลังจากตรงนี้ไปผมก็ไม่ได้อัดเสียงนะครับ แต่ว่านี่คือเป็นใน hall ของ UCL เลย ผมก็ไปนั่งกับเพื่อน เขาก็ให้ Wi-Fi ฟรีมา มีคนในห้องประมาณ 160 คนเลย เนี่ยเขาก็จะให้เป็นตัว booklet มาด้วยว่าเขาจะสอนอะไรในแต่ละวัน ก็คือเขาจะให้มาเป็น 10 day package เลย ก็ทีนี้เขาก็จะมีการเปิดงานได้ทำความรู้จักกับเพื่อนที่มาจากประเทศอื่นๆ บางคนก็อยู่ลอนดอน บางคนก็มาจากนอกประเทศเลย เขาก็เริ่มต้นด้วย Icebreaker Activity เป็นบิงโกครับผม ให้ไปคุยกับเพื่อน หลังจากนั้นก็จะเข้าเรื่องการเลคเชอร์ละ เขาก็จะมาพูดถึง investment banking ก็จะมี expert เข้ามา หลังจากนั้นเขาจะให้โอกาสเราได้ถาม แล้วก็เขียนว่าเราอยากจะรู้อะไรโดยการเขียนลงไปใน sticky note เขาเนี่ยเขามาแปะบนกระดานกัน หลังจากนั้นก็จะมีเวลาให้เราได้จดโน้ตบน booklet ของเรา แล้วก็ให้เราได้ทำ Q&A กับ expert คนนั้นด้วย แล้วก็มีเวลาได้พัก ผมกับเพื่อนก็ไปพักกินข้าว อ่ะ เราไปดูกันว่าผมพักกินข้าวเป็นยังไงนะครับทุกคน You guys hungry?
What cuisine are we feeling today? I want to eat Japanese.
Me too. I was gonna say Japanese.
Ain't no way. All of it's like closed because of the weird schedule we eat at.
เออ มีแนะนำอะไรบ้างครับผม
ไทยนะคะมี special
อ่า
จะทำก๋วยเตี๋ยว
ใช่ไหมครับ มีภาษีอะไรบ้างอะครับ
ไก่กับเนื้อค่ะ
10 ปอนด์50กี่บาทเลย400โอเค โอเคครับ
เดี๋ยวโทรไปฟ้องแม่
โอ้โหไม่เอา
เอา10 ปอนด์แล้วกันใช่
อ๋อครับ เดี๋ยวกลับมารับได้ไหมครับ ขอบคุณครับผม เดี๋ยวกลับมาครับโคตรโชคดีเลย เจอร้านอาหารไทยแล้วคนขายเป็นคนไทย เขาเลยลดให้
Yeah, pretty much I live opposite Wheatfield.
He's like, "Why are you at university, Mike?"
That's a quick whistle stop tour on my background. If you've got any questions.
Okay, our bank is called the Bank of Yo.
Fuck's sake, man.
The Bank of Yo.
What's the background though? If they ask, why is it called Bank of Yo?
After our CEO, who will be going up and giving a speech on why this bank is so good.
No, I'm not.
So your name's Yo?
Yeah, my name's Yo.
Like Yo.
Yo.
Yo, what's up, man? Yeah. Cool, isn't it?
เออ อ่ะเรามารีวิววันนี้กันซะหน่อย เหมือนวันนี้เป็นแค่ tester session นะครับ เขาก็พูดตื้นๆ แล้วก็เหมือนแค่พยายามให้ทุกคนรู้จักกัน เพราะว่าเขาจะให้จับกลุ่มทำกิจกรรมหลากหลายใช่ไหม เขาก็ยังไม่ค่อยเจาะลึกมากเข้าไปในทฤษฎี ก็เลยวันนี้ก็แค่เรียนเกี่ยวกับinvestment bank เกี่ยวกับคำศัพท์หลักๆใน finance อะไรแบบนั้นครับ เรียนตั้งแต่ประมาณ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ทีนี้เดี๋ยวเราก็คงออกไปกินข้าวเย็นกัน เขาให้กลับมาถึงหอมา 3 ทุ่ม แล้วตอนนี้ก็ 6 โมงเย็นละ ก็มีเวลาไม่ได้เยอะ วันนี้เราไปไหน เราจะไป King's Cross Station ยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลย แต่เราต้องไปหาข้าวเย็นกิน โหศูนย์กลาง โอ้โหสูงมาก สวย เรามาถึงสถานี King's Cross วันนี้คอร์สซัมเมอร์ของเราวันนี้รู้สึกเรียนเป็นไงบ้าง
A lot of content,
หรอ
ton of content.
ชอบตอนไหนสุดของแบบที่เราเรียนกันวันนี้
ECM กับ DCM เพราะ I ไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับ
อ๋อเหรอ
debt อะไรนะ debt, what was it?
Debt Capital Market
Oh yeah,
แล้วก็ Equity Capital Market เออจริงนะน่าสนใจดี
the capital market เพราะ I ก็
ไม่เคยเห็นมัน abbreviate เป็น ECM มาก่อน
I ได้หมดเลย
อุ้ยไฟประกาศแพงมากเลยอะ
Next one, please. Chicken fried noodle, soft noodle also, all right? There will be two.
我要牛肉炒饭。Do you understand or not?
Cantonese.
อ๋อ อากาศลอนดอนวันนี้คือแบบดีจัดอะเดินกลับแล้วนะครับทุกคนมาซื้อขวดน้ำขวดหนึ่ง1 ปอนด์เองประมาณ40 บาท 45 บาท
น้ำไปแล้วมันต้องไปอยู่ห้องพยาบาลแล้วก็
เรากลับมาห้องนอนแล้ว วันนี้ไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรเท่าไหร่ ไม่รู้ทำไมรู้สึกเหนื่อยๆวันนี้นะครับ ได้เห็นขโมยของจริงครั้งแรกเลยวันนี้ ก็คือที่ตรงที่มี Waitrose เมื่อกี้ มีคนนึงเขามาปล้นร้านข้างๆ แล้วก็ไม่จ่ายตังค์พนักงาน พนักงานก็เลยต้องรีบวิ่งไปแล้วก็ชากกระเป๋าออกมา แล้วคนนั้นเขาก็เลยกลับเข้าไปร้านแบบขว้างสิ่งของผลักของลงอะไรแบบเนี้ยก็เห็นคนแบบคนขโมยตัวเป็นๆครั้งแรกเลย เดี๋ยว ผมก็จะ ไปอาบน้ำแปรงฟันนอนละแต่ว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะตื่นเต้นอยู่สำหรับผม เพราะว่าผมจะได้ไป LSE ครั้งแรกรู้มากเลยว่ามันจะเป็นไง Good night นะครับทุกคน บ๊ายบาย